สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง จุดนะครับ ก็บวกเพิ่มขึ้นมาได้ แปดจุดแปดเก้า จุดนะครับ หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีเนี่ยต้องบอกว่าตอนช่วงเช้านะเป็นการปรับลงนะครับ ก็ปัจจัยกดดันนั้นก็ยังคงเป็นเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ ที่เมื่อวานนี้ก็ยังคงร่วงแรงมาอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะยังมีทางด้านของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ ที่วันนี้ก็ ราคาหุ้นปรับลงแรงนะครับ ก็หลังจาก งบเนี่ยก็ประกาศกันไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ก็เจอเรื่องของ Sell on Fact กันออกมานะครับแต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงบ่ายนั้นนะครับ ดัชนีก็ฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็พลิกกลับขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้สำเร็จนั่นเองนะครับ ก็ปรับขึ้นนะฮะตามทางด้านของตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนะครับ ที่ช่วงบ่ายก็ฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้นะครับ แล้วก็ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปเองนะ ช่วงบ่ายก็เปิดขึ้นมาก็ถือว่าปรับขึ้นมาได้แรงเลยทีเดียวนะครับ โดยทางด้านของประเทศในยุโรปนะครับ หลายแห่งเนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับ ที่ก็จะ มีการปลดทางด้านของล็อกดาวน์เนี่ยในเร็วๆนี้นะครับ อย่างเช่นอิตาลีเองเนี่ยนะฮะก็จะเริ่มนะครับทยอยปลดล็อกดาวน์ตั้งแต่ตอนช่วงของวันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ ส่วนสเปนนะก็จะปลดล็อกดาวน์นะครับในช่วงของประมาณสักกลางๆเดือนพฤษภาคมอ่ะก็ถือว่าเป็น ประเด็นบวกนะที่เข้ามาหนุนตลาดได้นั่นเองนะครับ ส่วนสถานการณ์นะครับทางด้านของโควิด สิบเก้า ในบ้านเราในวันนี้นะครับที่ก็มี ทางด้านของผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับเพิ่มขึ้น สิบห้า รายนะครับแหมก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับก็คือ เรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อนี่ก็ทยอยลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สะสมนะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบหก รายนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้หนึ่งรายนะครับก็สะสมอยู่ที่ สี่สิบเก้า รายนะครับส่วนจำนวนผู้ที่รักษาหายนะครับก็ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง รายนะครับซึ่งถ้า มาเทียบกับทางด้านของจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดนะครับ สองพันแปดร้อยยี่สิบหก รายเนี่ยจะเห็นได้ว่าอัตราการ หายป่วยนะครับกลับมาหายป่วยเนี่ยสูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ โดยในวันนี้นะครับทางด้านของกลุ่มนะครับที่มีกระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานครับหลักๆก็ไหลเข้าในหุ้น GULF แล้วก็หุ้น BGRIM นะครับ กลุ่ม ไอ ซี ที ครับไหลเข้าในหุ้น Advance แล้วก็หุ้น JAS นะครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มธนาคารนะครับหลักๆไหลออกจากหุ้น บี บี แอล แล้วก็ เอส ซี บี นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มค้าปลีกนะครับไหลออกจาก CPALL แล้วก็ HomePro นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็ ส่วนใหญ่เป็นหุ้นโรงไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนะครับที่วันนี้ปรับขึ้นมาได้แรงนะครับก็ได้ประโยชน์เรื่องของ ต้นทุนพลังงานนะครับที่ลดลงมานะเพราะว่าโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่นะก็จะใช้ทางด้านของก๊าซธรรมชาตินะครับเป็นวัตถุดิบหลักนะครับใน การผลิต ไฟฟ้านั่นเองนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับจากกรณีที่ทางด้านของกระทรวงพลังงานนะครับที่ประกาศให้มีการลดค่าไฟฟ้านะครับผมเพราะว่าลดให้กับทางด้านของ ครัวเรือนนะครับแต่ว่าไม่ลดให้กับทางด้านของภาคอุตสาหกรรมนะฮะดังนั้นเนี่ยทางด้านของผู้ผลิตไฟฟ้านะครับที่เป็น ไอ พี พี แล้วก็ เอส พี พี เนี่ยก็เลยไม่รับผลกระทบตรงนี้กันไปนะครับ ก็หุ้นโรงไฟฟ้านะครับที่ปรับขึ้นแรงวันนี้ก็นำโดยทางด้านของ จี พี เอส ซี นะครับวันนี้บวกเพิ่มขึ้นมา แปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ซึ่งทางด้านของ Consensus เองเนี่ยนะฮะก็ประเมินนะครับว่าทางด้านของ ผลประกอบการนะครับในไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับของ จี พี เอส ซี นี้นะครับจะเติบโตได้แรงเกินกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปีหกสองนะครับ แล้วก็เรื่องของผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็เรื่องของภัยแล้งเองเนี่ยยังไม่ได้กระทบต่อผลการดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งของ จี พี เอส ซี อย่างเต็มที่สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับราคาหุ้น จี พี เอส ซี วันนี้ก็เลยขึ้นไปแรงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนหุ้นอื่นๆนะครับหุ้นโรงไฟฟ้าอื่นๆนะที่ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับก็อย่างเช่นทางด้านของ Gulf นะครับ Gulf วันนี้ก็บวกเพิ่มขึ้นมาได้ หกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ B-Grim ครับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ราชนะครับบวกเพิ่มขึ้นมา สามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนหุ้นอื่นๆที่ปรับขึ้นมาได้แรงนะฮะก็มีทางด้านของ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะวันนี้ก็ขึ้นไปซีลิ่งเป็นวันที่สองแล้วนะครับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบสี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่างบในไตรมาสหนึ่งปีหกสามเนี่ยนะก็โตไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับแต่ว่าเป็นรายได้นะฮะที่มาจาก การดำเนินงานอื่นๆ ที่มีการปรับเพิ่มขึ้นมาเยอะนั่นเองนะครับแต่ว่าตลาดเองก็สะท้อนนะครับผ่านการ ปรับขึ้นของราคาหุ้นนะครับซีลิ่งต่อกันสองวันนะครับ แล้วก็ยังมีทางด้านของหุ้น ที เอฟ จี นะครับ ที เอฟ จี วันนี้ก็บวกเพิ่มขึ้นมาได้ แปดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับเพราะว่า ความคาดหวังนะครับเรื่องของ ผลการดำเนินงานในไตรมาสที่หนึ่งปีหกสามนี้นะครับจะเติบโตได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็ เรื่องของการส่งออกไก่นะไปยังจีนนะครับผมเพราะว่าพอจีนเนี่ยเปิดประเทศขึ้นมาปุ๊บก็น่าจะต้องมีการนำเข้าพวก อาหารกันมากขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็น่าจะมีเรื่องของการนำเข้าไก่มาด้วยนะครับ จี เอฟ จี ก็เลยได้ประโยชน์ตรงนี้กันไปนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็เป็นหุ้นธนาคารนะครับอย่างที่เรียนกันในตอนต้นนะครับว่าก็เป็นเรื่องของการถูก Sell on Fact กันนะครับ ก็มีทางด้านของ KBank นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นลงไป หกจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี บี แอล ครับราคาหุ้นลงไป ห้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เอส ซี บี ครับลงไป สามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถูกแรงขายออกมาหลังประกาศงบไตรมาสหนึ่งเสร็จสิ้นกันไปนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของ บี ฟิต นะครับ บี ฟิต วันนี้เนี่ยราคาหุ้นลงไป เก้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลงไปแรงเลยทีเดียวนะครับก็ถึงแม้ว่า จะ รายงานงบนะครับไตรมาสหนึ่งปีหกสามเนี่ย โตถึงกว่า ห้าร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาจากทางด้านของพอร์ตลูกหนี้ที่ขยายตัวนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยนั้นลดลงมานะฮะแต่ว่าทางด้านของราคาหุ้นเองก็ยังถูกขายออกมาแรงด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของหุ้นน้ำมันนะครับแล้วก็หุ้นโรงกลั่นวันนี้ก็ลงต่ออีกวันนึงนะครับแต่ว่าลงไม่ได้แรงมากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีทางด้านของปตท.นะครับวันนี้ลงไป สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทางด้านของปตท.สผ.ครับลงไป หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวบางจากนะฮะ บี ซี พี ครับวันนี้ลงไป หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับก็ปรับเพิ่มขึ้นทุกตลาดเลยนะครับเฉลี่ยก็บวกเพิ่มขึ้นมาได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นนะครับก็บวกเพิ่มขึ้นมาได้นะฮะ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางด้านของ Gold Spot นะครับก็บวกเพิ่มขึ้นมาได้ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญกับอีก สามสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับลดลงไปนะครับ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด เหรียญกับอีก หกสิบ เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทครับวันนี้ มีการแข็งค่านะครับแข็งค่ากันขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบสองบาทสามสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ